สวัสดีครับผม วันนี้
วันนี้คือวันที่เรานัดหมายกันไว้ครับว่าจะพาปอนมาพบเจอกับแม่
ได้ ไมโครโฟน wireless มาหนึ่ง ยี่ เรื่องหนึ่งตัวนะครับ
17 ปีแห่งความพลัดพรากวันนี้กำลังจะสิ้นสุดลงแล้วครับ
ไม่บอกยี่ห้อลองดูเอากันเอาเองนะครับ วันนี้จะมาทำการ test ว่ามันใช้ได้จริงหรือไม่ นะฮะ ข้างในก็จะมี ในกล่องมี ตัวนำสัญญาณหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ตัว ไมค์หนึ่งตัวนะฮะ อันนี้ก็เป็นกล่องสำหรับชาร์จได้มี Type C นะฮะ แล้วก็สามารถชาร์จที่ตัวไมค์ได้ด้วย ก็จะมี Type C อยู่อีกหนึ่งตัว นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง นำสัญญาณกัน
แน่นอนครับ
โอเคมาแล้วนะครับ เป็นการเชื่อมต่อ แล้วมันก็ระบบตัวนี้ก็จะมีการตัดสัญญาณรบกวนภายนอกอยู่แต่ระดับด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองไปเทส ระดับเสียงอยู่ที่ประมาณ หน้าทีวีนะฮะ ว่ามันจะตัดเสียงรอบข้างได้จริงหรือไม่
เมื่อเซตแผนเซอร์ไพรส์เสร็จแล้ว ก็ปล่อยคิวครับ
มาแล้วนี่เรามาเดินดู มาหน้าทีวีนะฮะ เพื่อจะเทสการตัดเสียงกัน อันนี้ก็ทีวีอยู่ต่ออยู่ข้างหลังผมเลย กดหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะเป็นการกระพริบตัดเสียงระดับหนึ่งหนึ่งครั้งนะครับ ไฟสีเขียวดูที่ไฟสีเขียวนะครับ กดหนึ่งครั้ง
ตอนนี้พี่เมย์รับหน้าที่พาปอน
ปั๊บ นะฮะโอเค
มาไหว้พระครับ ส่วนอีเต้ย
อันนี้ก็เป็นการตัดเสียงระดับหนึ่งนะครับ
ตอนนี้กำลังจะมาตามหา
เสียงรอบข้างก็จะลดลงหน่อยหนึ่ง อันนี้เราก็จะได้เสียงที่ไมค์ที่ชัดขึ้น มันก็จะกดได้อีกระดับหนึ่งคือกดอีกต่อเนื่องอีกหนึ่งครั้ง มันก็จะกระพริบสองครั้ง
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
นะฮะ เห็นไหมไฟกระพริบสองครั้งแสดงว่าตอนนี้อยู่ที่ระดับสองตัดเสียงรอบข้างในระดับสองสองครั้ง เดี๋ยวเรา ก็ต้องกดต่อเนื่องอีกหนึ่งครั้ง นะฮะ มันก็จะเป็นการกระพริบสามครั้ง เป็นการลดระดับเสียงตัดเสียงรอบข้างสามครั้ง
ได้แต่นึกภาพตอนที่เขาเด็กๆอย่างเดียว
เมื่อคืนไป
สองสามนะฮะ โอเค
ไม่สนใจ
อันนี้เรามาชิดใกล้ทีวีมากเลยดูว่ามันจะตัดเสียงแล้วได้ผลหรือเปล่านะครับ
งั้นเดี๋ยวก่อนเจอเขาเราไป
แล้วก็จะมีอีกหนึ่งโหมดนะครับ เป็นการกด
จะได้สบายใจแล้ว
สองครั้งติดต่อกัน เป็นการ พักไมโครโฟนนะฮะ โอเค กลับมาแล้วครับ พอมันกระพริบกระพริบแล้วก็กดต่อเนื่องอีก2ครั้ง มันก็จะกลับมาเป็นไมค์เหมือนเดิมนะครับ โอ้คงได้ความรู้กันนิดหน่อยนะฮะเพราะมันมือใหม่หัด present นะครับ ช่วยติดตามกันหน่อยนะฮะครับผม